สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต้ม ต้มซุปเปอร์นะคะ หรือต้มตีนไก่นะคะเนี่ย ตีนไก่เราเอาไปล้างกับน้ำเกลือแล้วนะคะเนี่ยสิบหมดแล้วเนี่ยล้าง สี่ห้ารอบนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะ ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดเราขยี้แล้วนะคะ หัวข่า อันนี้หัวข่าซอย กระเทียม กระเทียมเราก็ทุบแล้วนะคะ หอมแดง พริก พริกอันนี้เราผ่า ผ่าครึ่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มนะคะ แล้วก็จะมี อะไรนะคะเนี่ย มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียก เราเอาเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกนะคะ อันนี้เอาไว้ปรุงตอนใกล้จะเสร็จเนาะ มะเขือเทศ หนึ่งลูก สองลูก แล้วแต่นะคะ สองลูก สามลูกก็ใส่ไปเลย ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่ตอนเราโรย โรยหน้าตอนจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันนะคะ เพราะว่าเราก็ต้ม น้ำไว้แล้ว เดือดแล้วด้วย เราจะไปต้มกันนะคะ นี่นะคะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะ เดือดพุ่นๆเลย ใส่นี่ไปเลยนะคะ ขามเปียก พริก หัวข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่ใส่ไว้ให้หมดนี่นะคะ กระเทียม ใส่ไปให้หมดเลย หัวหอม หัวหอมก็ใส่ไปเลย อันนี้เราไว้เอามาใส่ตอน ตอนจะจบนะคะ ตอนสุกเปื่อย ตีนไก่แล้วเปื่อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาตีนไก่มาใส่นะคะ นี่ค่ะ ตีนไก่ใส่ไปเลย ใส่หมดนี่แหละ ต้มไปเปื่อยก็อร่อยดีนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝารอให้เดือด เดี๋ยวเราก็จะมาตักฟองนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงเนาะ ยังไม่มีไอ้นั่นเลย ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเราก็ปรุง ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือ ใส่เกลือลงไป ผงชูรส นี่นะคะ ผงชูรสใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ แล้วแต่นะคะ ตามใจนะคะ ใส่ น้ำตาล อันนี้เอาไปตัด น้ำตาลหนึ่งช้อนนะคะ ตัดรสนะคะ จะได้กลมกล่อม แล้วเราก็จะต้มจนกว่า ตีนไก่ จะเปื่อยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไป แล้วก็เอาไฟลง ไฟกลางนะคะเพราะว่าเราจะตุ๋นเนาะให้ไปเปื่อยเราต้องเอาไฟกลางนะคะ เดือดพุ่นๆเลย นี่นะคะ ไอ้นี่เราก็จะเปื่อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ มะเขือเทศไปนะคะ จะเปื่อยแล้วแหละ ต้มอีกสักแป๊บหนึ่งก็พอ ใส่มะเขือเทศ น้ำแห้งแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้มะเขือเทศเราสุกเนาะ นี่นะคะมันก็เดือด ไอ้นี่แล้วเนาะ พอแล้วแหละสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะใส่ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีฝรั่งซอยใส่ไปเลย ใส่ไป คนอร์ก็เราไม่ต้องใส่เนาะเพราะว่าเราไอ้น้ำซุปเราก็เข้มข้นแล้วแหละ ไม่ต้องใส่ แซ่บอีหลีเด้อ เราจะชิมกันนะคะ เอาช้อนมา ก่อน ชิมชิม แซ่บ แซ่บหลาย แค่นี้แหละค่ะ เราก็จะปิดไฟ ข้าวร้อนๆแกงก็ร้อนข้าวก็ร้อนอากาศก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ นี่นะคะซุปไก่เราเนาะซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ น่ากินไหมคะ อย่าลืมไปทำนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดู สดน้ำนะคะร้อนๆโล่งคอ อากาศก็ร้อนร้อน แกงก็ร้อน อร่อยค่ะ นะคะสดให้อีก ดูอีกที ร้อน ร้อนนะคะร้อนร้อนอากาศก็ร้อน สดโล่งคอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม ให้เป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ